จะเป็นยังไง ถ้าโลกมีแต่ความสมบูรณ์แบบ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีการโกหก แต่ทว่าไม่มีอารมณ์ ไม่มีเสรีภาพ และไม่มีสีครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์สปอย วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Giver พลังพลิกโลก หนังปี 2014 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไป เบื่อไหม เวลาดูคลิปแล้วมีโฆษณามากวนใจ เราขอแนะนำ Cat 4K รวมสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มไว้ให้แล้ว ใช้ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 59 บาท ไม่มีโฆษณากวนใจ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า แถม YouTube Music ในตัว ยังมีบริการ Netflix Premium มีหนังและซีรีส์มากกว่า 10,000 เรื่องให้เลือกชมอีกด้วย และยังมีบริการ Chat GPT Plus คอยช่วยในเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวัน มีทีมงานมืออาชีพคอย support ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีผู้ใช้งานมากกว่า 170,000 คน อย่าลืมให้พวกเราดูแลคุณ สตรีมมิ่งต้อง @cat4k เท่านั้น โจนาสเด็กหนุ่มที่กำลังจะจบการศึกษา แต่เขายังคงสับสนกับชีวิตอยู่ เขามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขามีเพื่อนสนิทอยู่สองคน อาเชอร์กับฟิโอนา อาเชอร์เป็นคนตลกที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้คนรอบข้าง ส่วนฟิโอนาเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวของกลุ่ม และคอยเป็นห่วงเพื่อนอยู่เสมอ พวกเขาได้เดินทางเข้าไปทำงานในสถานเลี้ยงเด็กทารก โดยที่นั่นมีพ่อของโจนัสเป็นผู้ดูแล เด็กทารกที่นี่จะถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ก่อนที่จะถูกส่งไปให้ครอบครัว ตามที่ผู้อาวุโสจัดเตรียมไว้ให้ โจนัสได้พบกับเด็กทารกคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ โดยที่เด็กคนนี้มีชื่อว่ากีฟเวอร์ แต่จริงๆ แล้วเด็กทารกไม่สามารถมีชื่อได้นะครับ เพราะมันผิดกฎ พ่อของโจนัสได้บอกว่าการที่เขาตั้งชื่อเด็ก เขาก็แค่คิดว่าการที่เด็กมีชื่อ มันจะช่วยให้เขาโตขึ้นเท่านั้น ในขณะที่โจนัสฟังพ่อพูดอยู่ เขาก็ได้เหลือบไปเห็นผมของฟิโอนาที่ผิดแปลกไปจากปกติ แต่โจนัสก็คิดว่าเขาน่าจะตาฝาดไป พวกเขาได้มาเล่นที่สามเหลี่ยมที่ที่พวกเขาเคยเล่นอยู่ประจำ เพื่อบอกลาความสนุกเป็นครั้งสุดท้าย และสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เมื่อพวกเขาเรียนจบ พวกเขาก็จะถูกแยกไปแต่ละหน่วยงาน ตามที่ผู้อาวุโสได้กำหนดไว้ ที่โต๊ะอาหารโจนัสได้สอบถามพ่อกับแม่ว่า ก่อนที่จะเรียนจบเคยรู้สึกไหมว่า ไม่มีตำแหน่งงานไหนเหมาะสมกับเรา พ่อก็ได้พูดกับโจนัสว่า พวกเขาเฝ้าดูลูกตั้งแต่เข้าเรียนวันแรก พวกเขาไม่เคยพลาด และลูกจะเจอตำแหน่งเอง วันต่อมาที่พิธีเลื่อนตำแหน่งงานประจำปี โดยที่ในพิธีก็จะมีการส่งมอบเด็กทารกด้วยนะครับ ชิปเอลเดอร์ประธานของงานได้ขึ้นมาพูดและมอบหมายตำแหน่งงานให้เด็กที่เพิ่งจบการศึกษา อาเชอร์ได้รับตำแหน่งผู้ขับเครื่องบิน โดยเป็นสิ่งที่เขาชอบและอยากเป็นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนฟีโอนาเธอได้รับตำแหน่งผู้เลี้ยงเด็ก นั่นก็เป็นสิ่งที่เธอชื่นชอบเช่นกัน เด็กคนอื่นๆก็ได้รับตำแหน่งงานที่ตัวเองชื่นชอบ จนมาถึงโจนาส โจนาสได้ถูกเลือกให้เป็นผู้รับมอบความทรงจำคนใหม่ เนื่องจากเขามีคุณสมบัติความฉลาด ความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น วันต่อมาโจนาสก็ได้เดินทางมาฝึกงานที่บ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงเส้นเขตแดน เขาได้พบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้จะเป็นผู้ถ่ายทอดความทรงจำให้แก่โจนาส ทั้งความทรงจำในอดีตหรือประวัติศาสตร์ ต่อไปผมขอเรียกเขาว่าผู้รับมอบนะครับ ผู้รับมอบมีหน้าที่ให้คำปรึกษากับผู้อาวุโส เพื่อจะแก้ปัญหาโดยใช้ความทรงจำในอดีตของโลกที่นานมาแล้ว โดยมีแค่เขากับโจนาสเท่านั้นที่รู้ความทรงจำนี้ ผู้รับมอบได้เริ่มมอบความทรงจำให้แก่โจนาส โดยการแตะไปที่มือของเขา จากนั้นโจนาสก็วูบไป เขาได้เห็นหิมะและรถเลื่อน เขาจึงขึ้นไปนั่งบนรถเลื่อนและสนุกสนานกับมัน จนพบกับบ้านหลังหนึ่ง และได้พบกับผู้คนที่กำลังสนุกสนานอยู่ในบ้านหลังนั้น โจนาสได้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา เขาแปลกใจกับสิ่งที่เขาเห็น เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้รับมอบได้บอกว่าสิ่งที่เขาเจอคือรถเลื่อนกับหิมะ เขาเองก็ไม่เคยเห็นมันจริงๆ โจนาสได้กลับมาบ้าน เขาได้เห็นหญิงสาวที่ได้มาขอร้องให้พ่อฝากเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง โดยที่เด็กคนนั้นก็คือกิฟเวอร์ พ่อได้เอาของเล่นที่เป็นช้าง แต่เขาบอกกับกิฟเวอร์ว่าเป็นฮิปโป เพราะเขายังไม่เคยเห็นมันจริงๆ โจนาสได้สังเกตเห็นรอยที่แขนของกิฟเวอร์ ซึ่งเขาเองก็มีเหมือนกัน เขารู้ได้ทันทีเลยว่า สักวันหนึ่งกิฟเวอร์จะต้องถูกเลือกเหมือนกัน วันต่อมาโจนาสก็ได้เข้ามารับความทรงจำเหมือนเดิม ครั้งนี้เขาได้เห็นทะเล ท้องฟ้า และพระอาทิตย์ที่เป็นสี หลังจากที่เขารู้สึกตัว เขาก็ได้เห็นลูกแอปเปิลที่เป็นสีแดงและสีอื่นๆ โจนาสอึ้งเป็นอย่างมาก โจนาสได้มาโชว์สิ่งที่เขาเห็นให้กับฟิโอนาดู เขาได้จับมือของเธอ หลังจากนั้นฟิโอนาก็สามารถเห็นรุ้งที่อยู่ตรงน้ำตกได้ เธอจึงบอกความวิเศษที่โจนาสไปฝึกมาให้กับอาร์เชอร์ที่กำลังเดินผ่านมาฟัง จากนั้นอาร์เชอร์ก็ได้พาทั้งสองมาดูเครื่องบินที่เขาสามารถบังคับมันได้ อาร์เชอร์ได้ถามกับโจนาสเกี่ยวกับสิ่งที่เขากำลังฝึก แต่โจนาสก็ไม่สามารถบอกได้ เขาจึงแสดงให้ดูแทน โดยการชวนให้ทุกคนเอาถาดมาวางบนรางรับแสง แต่อาร์เชอร์ก็ปฏิเสธเพราะมันผิดกฎ โจนาสกับฟิโอนาจึงเล่นสนุกกันสองคน ฟิโอนาเธอสนุกมาก ผู้รับมอบถูกเรียกพบโดยชิปเอลเดอร์ เพราะจับได้ว่าโจนาสแหกกฎ ที่พยายามแชร์สิ่งที่เขาฝึกให้คนอื่นรู้ ผู้รับมอบจึงได้ตอบกลับไปว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะเขาก็เคยทำมันเหมือนกัน เธอจึงเตือนว่าผู้รับมอบกำลังประมาท และเกรงว่ามันจะกลายเป็นเหมือนเมื่อ10 ปีก่อน วันนี้ผู้รับมอบได้เล่นเปียโนให้โจนาสดู นั่นจึงทำให้เขาทึ่งเป็นอย่างมาก จากนั้นผู้รับมอบก็จับมือเขา และทำให้เขาได้เห็นงานเลี้ยงและเสียงเพลง ที่ผู้คนกำลังเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน นั่นจึงทำให้โจนาสยิ่งสงสัยเข้าไปอีกว่าทำไมพวกอาวุโสจึงอยากลบความทรงจำพวกนี้ หลังจากนั้น Chief Elder ก็ได้ติดต่อมาหาโจนาสและถามเกี่ยวกับการฝึกของเขา แต่โจนาสก็ได้โกหกว่า เขากับผู้รับมอบไม่ได้ฝึกอะไรกันเลย ก่อนที่เขาจะรีบเดินทางมาหาผู้รับมอบ ตอนนี้โจนาสได้รับความทรงจำมามากมาย ยิ่งได้รับมันมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งต้องการมันมากขึ้น เขาร้อนใจและอยากจะเห็นความทรงจำอีกด้านหนึ่งของโลก ที่ผ่านมาเขาได้รับแต่ความทรงจำดีๆ ผู้รับมอบจึงแตะมือเขา นั่นจึงทำให้โจนาสได้เห็นความโหดร้ายครับ ที่กลุ่มนายพรานกำลังล่าสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ เขาช็อกกับภาพที่เห็น โจนาสกลับมาบ้านด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก เขาเดินมาหากีเวอร์ พร้อมบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ฮิปโปนะ แต่มันคือช้าง เมื่อก่อนมันมีอยู่จริง และมันสวยงามมาก หลังจากพูดเสร็จโจนาสได้เอามือไปแตะที่แขนของกีเวอร์ นั่นจึงทำให้เด็กน้อย ได้เห็นภาพของช้างเป็นครั้งแรก โจนาสได้ฝันเห็นเขากับฟิโอนาที่กำลังมีความสุขด้วยกัน วันต่อมาเขาจึงถามกับผู้รับมอบว่าทำไมเขาจึงเห็นฝันเหล่านั้น ผู้รับมอบจึงตอบกลับมาว่า มันเป็นเพราะความรักที่ทำให้เขาเห็นสิ่งเหล่านั้น โจนาสได้เข้ามาทักทายฟิโอนาเขารู้สึกเขินอายเมื่อได้คุยกับเธอ ก่อนที่จะกลับมาเล่นกับกิฟเฟอร์ทำให้เขาเข้าใจกับคำว่าความรักเป็นครั้งแรก วันต่อมาผู้รับมอบได้เผลอจับมือโจนาส นั่นจึงทำให้เขาได้เห็นภาพของสงคราม เสียงกระสุนปืนและการฆ่าฟัน ภาพเหล่านั้นทำให้โจนาสรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก ผู้รับมอบจึงขอโทษเขา เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เห็น และขอให้เขาอย่าเพิ่งถอดใจ โจนาสจึงปฏิเสธ เพราะเขาก็ไม่สามารถที่จะทำมันต่อได้ และความผิดพลาดของผู้รับมอบเมื่อ 10 ปีก่อนก็คือโรสแมรี่หญิงสาวที่มีคุณสมบัติแบบโจนาส แต่เมื่อเธอได้เห็นภาพอันโหดร้ายในความทรงจำ เธอจึงขอถอนตัวและถูกปลด โดยการถูกปลดนั้นก็คือการตายนั่นแหละครับ โจนาสเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมผู้อาวุโสจึงอยากลบความทรงจำพวกนี้ออกไป ฟิโอนาที่เห็นว่าโจนาสอาการไม่ค่อยดี เธอจึงเข้าไปถามด้วยท่าทีที่เป็นห่วง โจนาสได้บอกกับเธอว่าเขาถอนตัวจากการเป็นผู้รับมอบแล้ว และขอให้เธอไม่ต้องฉีดยา เขาได้ให้ฟิโอนาเจาะนิ้ว และเอาเลือดมาแปะที่แอปเปิลเพราะเซ็นเซอร์จะตรวจจับว่าเป็นเธอ โดยที่นี่จะมีกฎว่าทุกคนจะต้องฉีดยาทุกวัน เพื่อลบความรู้สึกและความทรงจำบางอย่างออกไป แต่โจนาสก็ไม่ได้ฉีดยานั้นมาหลายเดือนแล้ว ซึ่งโจนาสก็ต้องการให้ฟิโอนาเลิกฉีดยาแบบเขาเช่นกัน เพราะเขาต้องการให้เธอได้รู้สึกแบบเดียวกับที่เขาได้รู้สึก ฟิโอนาจึงขอให้โจนาสกลับไปฝึก และเธอจะทำตามที่เขาบอก และมาเจอกันอีกครั้งที่สามเหลี่ยม โจนาสได้กลับไปฝึกอีกครั้ง ผู้รับมอบจึงทำให้เขาดูภาพของการถูกปลดปล่อย และสิ่งที่โจนาสได้เห็นก็คือ ภาพที่พ่อของเขาได้ฉีดยาให้กับเด็กทารก หลังจากนั้นเด็กก็ได้นิ่งไป ซึ่งพ่อของเขาก็ไม่ได้รู้นะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่ โจนาสได้มาพบกับฟิโอนาที่สามเหลี่ยม เธอไม่เข้าใจว่าโจนาสให้เธอทำแบบนั้นทำไม เขาจึงจูบเธอเพื่อให้เธอเข้าใจถึงความรู้สึกนั้น แต่เธอก็ได้เดินหนีออกไป เมื่อโจนาสกลับมาที่บ้าน เขาจึงได้รู้ว่ากิฟเวอร์ถูกส่งไปที่ศูนย์เลี้ยงดูแล้ว เพราะไม่ผ่านการทดสอบความสมบูรณ์ และจะถูกปลดปล่อยหลังจากนั้น โจนาสเขารู้ว่าจุดจบของกิฟเวอร์จะเป็นยังไง เขาจึงวางแผนที่จะออกไปช่วยเด็กน้อยกลางดึก อาเชอร์ได้เห็นโจนาสที่กำลังหนีออกจากบ้าน เขาจึงเข้าไปเตือน เพราะการออกจากชุมชนกลางดึกคือการผิดกฎนะครับ โจนาสพยายามอธิบายในสิ่งที่เขารู้ให้เพื่อนฟัง แต่ก็ไม่เป็นผล เขาจึงต่อยหน้าอาเชอร์ไปหนึ่งที ก่อนที่จะรีบหนีและเดินตรงไปที่บ้านของผู้รับมอบ เพื่อให้เขานำความทรงจำกลับมา ผู้รับมอบจึงนำแผนที่นอกเส้นเขตแดน มาให้เขาดูเพื่อให้เขาออกไปนอกเขตแดน และออกไปถึงเขตแดนในความทรงจำ และถ้าเขาออกไปนอกเขตของความทรงจำได้ ก็จะสามารถทำให้ความทรงจำและความรู้สึกทั้งหมด กลับมาที่ทุกคนในชุมชนได้อีกครั้ง จากนั้น Chief Elder ก็ได้ติดต่อมาหาผู้รับมอบ โจนาสหายตัวไป และถามเขาว่าโจนาสอยู่ที่ไหน ผู้รับมอบจึงตอบไม่รู้ Chief Elder จึงขอบคุณ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะรู้นะครับว่าผู้รับมอบนั้นโกหกอยู่ ก่อนโจนาสจะไป ผู้รับมอบได้ให้แผนที่และความทรงจำที่เขามีทั้งหมดให้โจนาส ตอนนี้เขาถูกตรวจจับได้แล้ว Chief Elder ได้สั่งให้ผู้อาวุโสทั้งหลายจัดการโจนาส โจนาสจึงขอให้ฟิโอนาช่วยพาเขาไปหากีเวอร์ เมื่อได้พบกับกีเวอร์ เขาก็ได้ขอให้ฟิโอนาออกไปกับเขา แต่เธอก็ปฏิเสธ โจนาสจึงเข้าใจเธอและสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอ เมื่อโจนาสหนีออกไปได้สำเร็จ ฟิโอนาก็ถูกจับตัวเอาไว้ โจนาสก็ได้ขับรถหนีออกจากผู้อาวุโสจนมาถึงเส้นเขตแดน เขาจึงได้ขี่รถลงไปนอกเขตทันที Chief Elder จึงได้สั่งให้อาเชอร์เพื่อนรักคนสนิทของโจนาสไปตามหาเขาและกำจัดทิ้งซะ และได้รู้ว่าผู้รับมอบนี่แหละที่เป็นตัวการทั้งหมดที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ ฟิโอนาเธอก็ได้ถูกพามาที่ห้องเตรียมที่จะถูกปลดปล่อย โดยมีผู้รับมอบรวมถึงผู้อาวุโสคนอื่นๆ และ Chief Elder อยู่ในนั้น โดยคนที่จะเป็นคนปลดปล่อยเธอก็คือพ่อของโจนาสครับ ผู้รับมอบจึงขอให้ Chief Elder หยุดได้แล้ว เธอจึงบอกว่าถ้าหากเขาหยุดผู้คนก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นคนที่เห็นแก่ตัว ขัดแย้งและฆ่ากันเอง ผู้รับมอบจึงบอกให้เธอเชื่อในความรัก เพราะมันจะทำให้เกิดศรัทธาและความหวัง อาเชอร์ได้ใช้เครื่องบินสำรวจ จนมาพบกับโจนาสกับกิฟเวอร์ เมื่อโจนาสรู้ว่าอาเชอร์เป็นคนมาหาตัวเขาเจอ เขาจึงขอให้อาเชอร์เชื่อใจเขา และปล่อยเขาไปในฐานะเพื่อน แต่อาเชอร์ก็ถูกจับตัวเอาไว้ ก่อนที่จะเอามาทิ้งที่น้ำตก หลังจากที่โจนาสพยายามขึ้นมาจากน้ำได้แล้ว เขาจึงเดินทางมาถึงเส้นขอบ แต่เขากลับไม่พบหอคอยตามในแผนที่เลย และจึงพยายามลงเขาเพื่อตามหาหอคอยด้วยอากาศที่หนาวและบวกกับความเหนื่อยล้า
ทำให้เขาพลัดตกเขาและสลบไป เมื่อได้สติเขาได้พบกับรถเลื่อนและได้ขี่มันครับด้วยการที่ได้รับความทรงจำมาแล้วทำให้เขาขี่รถเลื่อนผ่านเส้นเขตแดนแห่งความทรงจำไปได้ และทำให้ความทรงจำและความรู้สึกทั้งหมด กลับเข้าสู่ชุมชนทันที และทำให้ทุกคนเริ่มที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกและความทรงจำที่ดีเหล่านั้น แม้แต่ Chief Elder ก็เช่นกัน โจนาสได้พบกับบ้านหลังหนึ่ง เขาเลือกที่จะเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ